อย่าชะล่าใจเพราะคุณหมอออกมาเตือนแล้วว่า ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดหนัก พร้อมกับเช็คสัญญาณอันตราย ถ้ามีอาการเหล่านี้อาจถึงตายได้ ซึ่งมีอาการอะไรบ้างและกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยง Khaosod wrapup จะเล่าให้ฟังค่ะ โดยนายแพทย์สุภกิจวิจารณญาณหรือว่าหมอโอ๊คเจ้าของเพจหมอโอ๊ค Dr. Six Pack ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว บอกว่าโควิดกลับมาระบาดหนัก ส่วนมากอาการไม่หนัก แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงควรรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เพราะอาจเสียชีวิตได้เนื่องจากเชื้อโควิดที่ระบาดในประเทศตอนนี้นะคะ คือโควิดสายพันธุ์ XEC มีลักษณะก็คือช่วงแรกอาการจะเบาค่ะ แล้วอาการจะหนักขึ้นในช่วง 4-7 วันหลังจากติดเชื้อโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่กลุ่มแรก กลุ่มที่มีอาการทั่วไปที่ควรเริ่มจับตา คือมีไข้สูงมากกว่า 38.5 องศานานเกิน 2 วัน ไอไม่หยุด ไอแรง ไอแล้วเจ็บหน้าอก หายใจเร็ว เหนื่อยง่ายแม้ไม่ได้ทำกิจกรรม แต่ก็รู้สึกเบลอๆ สมองช้า คิดอะไรไม่ออก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรุนแรง เหมือนร่างกายโดนดูดพลัง หากมีอาการเหล่านี้ให้เริ่มตรวจโควิดซ้ำ หรือว่าขอคำปรึกษาจากแพทย์ทันทีค่ะส่วนกลุ่มที่ 2 นะคะ คือกลุ่มอาการวิกฤตต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ โดยกลุ่มนี้นะคะจะมีอาการหายใจไม่ทันเหมือนขาดอากาศ แม้แค่นั่งอยู่เฉยๆก็แน่นหน้าอกใจสั่น ซึมมากง่วงผิดปกติพูดไม่รู้เรื่อง ปากเขียวปลายมือปลายเท้าเย็นจัดหรือว่าเขียวค่ะ ปัสสาวะน้อยหรือว่าไม่ถ่ายปัสสาวะเลยนานเกิน 8-10 ชั่วโมง รวมถึงมีอาการชักหรือว่าหมดสติ ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ จะมีอาการร้องไห้เสียงแหบ หายใจคืดคาด หรือว่าดูดนมได้น้อยลงอย่างชัดเจนค่ะสำหรับกลุ่มที่มีอาการรุนแรงหากติดโควิดมีทั้งหมด 5 กลุ่ม ได้แก่เด็กเล็ก โดยเฉพาะอายุต่ำกว่า 1 ปี เพราะว่าเด็กเล็กระบบภูมิคุ้มกันยังไม่สมบูรณ์ ปอดและระบบทางเดินหายใจยังเล็กมาก จึงทำให้ถ้าติดเชื้อแล้วจะลงปอดได้อย่างรวดเร็ว แถมเด็กบางคนแสดงอาการช้า พอป่วยแล้วทรุดไวมาก สังเกตได้ยาก เพราะว่ายังพูดไม่ได้ส่วนกลุ่มที่ 2 นะคะ คือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าคนสูงอายุมักจะมีความเสื่อมของระบบภูมิคุ้มกันตามวัย แล้วก็มีโรคร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ ซึ่งอาการอาจจะยังไม่ชัดมาก แต่ว่าทรุดไวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ค่อยพูด ซึม นอนมากผิดปกติ และการตอบสนองต่อไวรัสช้ากว่าคนหนุ่มสาวค่ะสำหรับกลุ่มที่ 3 คือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ได้แก่ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคไตเรื้อรัง แล้วก็โรคปอดค่ะ มาถึงกลุ่มที่ 4 คือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็ง SLE โรคข้ออักเสบเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่คุมเชื้อได้ไม่ดี และคนที่นอนดึกเครียดเรื้อรังหรือว่าพักผ่อนน้อยค่ะปิดท้ายกลุ่มที่ 5 คือหญิงตั้งครรภ์ค่ะ เพราะว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน ระบบไหลเวียนเลือดและปอดทำงานหนักอยู่แล้ว หากติดโควิดก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษ หรือว่าคลอดก่อนกำหนดได้ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ไม่ควรรอแล้วก็ให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ หรือไม่ก็โทร 1669 เพื่อขอความช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินได้ เพราะว่าบางคนนะคะ อาการทรุดเร็วในคืนเดียวค่ะ Khaosod wrap up วันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ